สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ เป็นวิธีการสังเกตนะครับตัว กราฟนะครับ โดยที่ไม่ได้ใช้เทคนิค อะไรซับซ้อนนะครับ เพื่อที่จะไว้ใช้กับการ Trade นะครับตาม EA Fast นั่นเองนะครับ เพราะว่า เห็นเพื่อนๆหลายคนนะครับได้ ถามกันเข้ามานะครับ แล้วก็ชอบเล่นตาม Fast นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับจะมาพูดเท้าความนิดนึงนะครับ คือตัว EA Fast เนี่ย มันจะ Trade ใน time frame 5 นาทีนะครับที่จะนิยมใช้กันเนี่ย ฉะนั้นนะครับรูปแบบการเล่นของเขาเนี่ยมันก็คือจะวิ่งตามเทรนไป ก็คือระบบเนี่ยทำการเช็คเงื่อนไขต่างๆนะครับ เพื่อที่จะ หานะครับว่าปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเทรนอะไร แล้วมันก็จะเล่นในเทรนนั้นๆไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะ มีเงื่อนไขเปลี่ยนเทรนขึ้นมา ก็คือว่าในเงื่อนไขเนี่ยมันเข้าว่าณปัจจุบันมันไม่ใช่เทรนเดิมแล้วนะครับ มันก็เริ่มเปิด เทรน ออเดอร์ชุดที่ 3 ชุดที่2นะครับ เพื่อที่จะเล่นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฉะนั้น มันจะมีปัญหาอยู่จุดหนึ่งนะครับ ที่เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะต้องเจอกันมาบ้างแล้วนะครับ หรือว่าบางคนที่อาจจะยังไม่เจอก็ดีเนี่ยก็เอาคลิปนี้ไว้ช่วยในการตัดสินใจนะครับ ก็คือเวลาที่ยกตัวอย่างนะครับ อย่างในกรณีนี้ที่กราฟเนี่ยมันลงมานะครับ ตัว Fast เนี่ยมันก็จะทำการ sell ไล่มาเรื่อยๆนะครับ ตามเทรนที่มันวิ่งอยู่ แล้วก็เงื่อนไขที่ ในแต่ละวันที่มันได้เช็คอยู่นะครับ ทีนี้ปัญหาคืออย่างเช่นมัน sell มานะครับ แล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ตามเล่นตามมันทุกไม้ถูกไหมครับ ฉะนั้น เราจะรู้ได้ยังไงว่า ในการเปิดออเดอร์ของตัว EA เนี่ยในแต่ละครั้งเราสามารถที่จะตามมันได้ไหมนะครับ เพราะเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าตัว Fast เนี่ยเวลาที่มันเปิดออเดอร์มาแล้วเนี่ยมันผิดทางมันจะเปิดออเดอร์แก้ให้เรา แล้วก็จะมีการคำนวณตั้งค่า Take Profit ให้เราใหม่นะครับ ฉะนั้น เวลาที่เพื่อนๆเล่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเล่นในมือถือแท็บเล็ตหรือว่าตัว PC ก็ตามนะครับ เพื่อนๆเนี่ย จะไม่สามารถมานั่งหาค่าเฉลี่ยของตัวราคาออเดอร์ในแต่ละออเดอร์ที่เพื่อนๆเปิดเพิ่มขึ้นมาตาม Fast นะครับ หรือบางทีอาจจะไปตั้งตามเนี่ยมันก็จะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะมันจะมีความคลาดเคลื่อนของราคาที่มีส่วนต่างอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ spread slippage ก็ตามนะครับ มันจะ ไปบวกลบราคาทุกครั้งนะครับ เวลาที่เราเข้า ฉะนั้นมันจะไม่มีโอกาสที่เหมือนกันเป๊ะราคาเดียวกันนะครับ ฉะนั้น สิ่งที่เพื่อนๆต้องระวังก็คืออย่างในกรณีที่มัน sell มาเรื่อยๆนะครับ แล้วเพื่อนๆเกิดอยากจะมา Trade ตามมันตอนที่เป็นช่วงล่างอย่างนี้พอดีนะครับ เราจะทำไง ปัญหาก็คือเวลาที่เราตามไปแล้วเนี่ย ถ้าเรา Trade มือเองนะครับ เราก็จะตั้ง stop loss ถูกไหมฮะ ถ้าใครตั้งสั้นโอเคมันก็จะชนไป แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ตั้งขึ้นมา ปัญหามันก็จะเกิดเวลาที่เทรนเนี่ยมันเปลี่ยน ไม่ว่าจะจากขึ้นอยู่ กลับลงมาลงนะครับ หรือว่าลงอยู่มันจะวิ่งขึ้นไปเนี่ย มันก็จะเป็นปัญหา มันก็จะเพิ่มอัตราการขาดทุนในเพื่อนๆ ทีนี้เราสามารถลด ตัว เปอร์เซ็นต์อัตราความเสี่ยงเหล่านี้ได้นะครับ โดยวิธีง่ายๆ ให้เพื่อนๆเนี่ยเปิดตัว คู่เงินทองนะครับ ที่เล่นอยู่ขึ้นมา แล้วตั้ง time frame ให้เท่ากับ Fast นะครับ อย่าง Fast เนี่ยเรา run 5 นาทีอยู่ เราก็ปรับ time frame เป็น 5 นาทีนะครับ ก็ปรับเลย จากนั้นเนี่ยวิธีการสังเกตนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยดูนะครับ ดูในส่วนของหน้าจอที่เป็นตัวกราฟนะครับ เราจะไม่ได้ดูตัวแท่งนะครับ จะเป็นแท่งยังไงก็ได้ เพื่อนๆจะใช้เป็น bar chart หรือว่าจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้เราจะไม่ได้มาดูในตัวแท่งเทียนกันเป็นหลักนะครับ ให้ดูก่อนว่าณปัจจุบันเนี่ย กราฟ ที่อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆนะครับ ราคาเนี่ย มันอยู่โซนไหน ของหน้าจอเรา ไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือคอมก็ดีนะครับ ให้สังเกตว่าถ้าราคาอยู่ในโซนของข้างล่างของขอบจอกราฟเหล่านี้นะครับ ถ้าอยู่ข้างล่างเนี่ย ให้เพื่อนๆจำไว้ง่ายๆว่าถ้า EA เปิด sell ห้าม sell ตามในจังหวะนั้นๆนะครับ ส่วนกลับกันเช่นกันนะครับ ก็คือเวลาที่กราฟเนี่ยมันอยู่ด้านบนของหน้าจอเห็นไหมครับ ผมจะยกตัวอย่างนะฮะก็คือตรงนี้นั่นเอง เห็นไหมครับ ยกตัวอย่างว่าเนี่ย สมมุติว่าราคาอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ มันอยู่ในโซนด้านบนนะครับ ขอบบนของหน้าจอ เราห้าม buy ตาม นะครับ ห้าม buy ตาม ถ้ามัน buy เราอย่าไปเล่นนะครับ ก็คือ ข้างล่างห้าม sell ข้างบนห้าม buy จำไว้แค่นี้ก่อนนะครับว่า ถ้ามันเปิดมาในโซนเหล่านี้ หน้าจอที่เราถืออยู่เหล่านั้นนะครับ มันอยู่โซนไหนของหน้าจอห้ามไปเล่น นะครับ ซึ่งจุดที่เราจะสามารถเล่นได้ก็คือระหว่างกลางนะครับ ระหว่างกลางของกึ่งกลางของหน้าจอเรานั่นเองครับ อย่างเช่นกรณี 2 จุดนี้เห็นไหมครับ ก็คือช่องว่างระหว่างกลางของมันนั่นเอง เราสามารถเล่นได้ ถ้ามันเปิด buy เราก็ buy ตาม ถ้ามัน sell เราก็ sell ตามได้นะครับ ซึ่งแปลว่าเราจะสามารถตัดความเสี่ยงเหล่านี้นะครับ ออกไปได้ เพราะเพื่อนๆจะสังเกตได้ไม่ยากนะครับว่าเวลาที่เทรนมันวิ่งเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรอบ time frame ที่มันใหญ่ขึ้น หรือว่าเล็กลงก็ตามเนี่ย เวลาที่มันวิ่งไปถึงสุดๆนะครับ มันก็จะมีการพักตัวหรือกลับตัวเสมอ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับ เวลาที่เราจะไปนั่ง Trade เองเนี่ย เราจะไปเจอจุดขาดทุนกันในจุดเหล่านั้นนะครับ ฉะนั้นนี่ก็จะเป็นวิธีง่ายๆเลย ที่เราไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เปิดกราฟขึ้นมา ดูเลยนะครับว่าราคาเนี่ยไอตัวกราฟ ที่มันวิ่งอยู่เนี่ยอยู่ส่วนไหนของหน้าจอนะครับ อยู่ด้านบนห้าม buy อยู่ด้านล่างห้าม sell นะครับ นี่ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆได้เยอะเลยนะครับ สามารถตัดเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงออกไปได้หลายสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ ก็จะไม่ได้มีรายละเอียดอื่นๆ เรื่องเทคนิค ต่างๆที่มันซับซ้อน ใดๆเลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถลองเล่นดู ส่วนการตั้ง Take Profit การตั้ง Stop Loss เนี่ย ในเมื่อเราเล่นที่เล่นตาม Fast เนี่ยก็ ตั้งได้ตามใจชอบนะครับ หรืออาจจะให้มันมีหลักการนิดนึง ก็ลองเข้าไปดูในส่วนของบทวิเคราะห์ในกลุ่มของเรานะครับ ผมก็จะมีจุดเป็นจุดวางออเดอร์ จุดปิด ทำกำไร จุดตั้ง stop loss อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเราตั้งตามได้นะครับไงก็ลองดูว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้ประยุกต์ใช้ยังไง ก็สามารถพลิกแพลงได้เต็มที่เลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นวิธีที่อยากจะมาแนะนำให้นะครับ ว่า เราจะป้องกันยังไงในกรณีที่ buy ไปแล้วเนี่ย buy ตามไปเนี่ยกราฟมันวิ่งลงนะครับ แล้วกลายเป็นว่าเราก็จะปิดขาดทุน หรือว่าบางคนเนี่ยไม่ได้ตั้ง stop loss มันก็ลากจนเราขาดทุนเยอะขึ้น หรือว่าล้างพอร์ตนั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีหนึ่งที่ จะมาช่วยเพื่อนๆได้นะครับ ลองนำมาใช้งานเลยนะครับ ซึ่ง วิธีเหล่านี้เนี่ยเป็นวิธีที่ผมเจอโดยบังเอิญ โดยที่ ไม่ได้ ตั้งใจนะครับ ก็คือเวลาที่ขี้เกียจเนี่ยเราเปิดขึ้นมานะครับ ตัวกราฟเนี่ยอยู่โซนไหนของหน้าจอเราก็จะไม่เล่นในส่วนของโซนนั้นๆ อย่างกรณีนี้เห็นไหมครับ อยู่ด้านบนเนี่ยเราก็ไม่ buy เห็นไหมครับ พอไม่ buy เสร็จปุ๊บราคามันก็ลง ระหว่างที่มันลงมาเนี่ยถ้าระบบมัน sell เราก็ sell ได้นะครับพอลงมาเรื่อยๆเนี่ยมัน sell มาเรื่อยๆเนี่ยเราก็ดูเลยครับอ้าวอยู่ข้างล่างเนี่ยเราก็จะไม่เล่น sell แล้วนั่นเองนะครับ ก็ลองดู สำหรับวันนี้เนี่ยก็คงจะมีเรื่องที่จะมาแนะนำเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ แล้ว ครั้งต่อไปเนี่ยจะมีคลิปอะไร trick อะไรใหม่ๆ มาแนะนำให้ก็รอติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยคงจะ จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ